เปิดอยู่ป่ะ
เริ่มแล้วครับ กุแล้ว กล่องไฟเราจะอยู่ตรงนี้เหรอ นี่มันมันมันน้ำป่ะน้ำน้ำไว้ตรงไหนอ่ะ
น่าน่าใช่ครับ ถังน้ำ
ถังน้ำใช่ใช่
ถังน้ำใต้เตียงหมดเลย
ใต้เตียงฝั่งนี้เหรอ
ต้องถามเขา
อ๋อต้องหา
น้ำ สามเที่ยวครับ เขาขายลอตเตอรี่ครับ
อ๋อพักมาแบบนี้
ใช่แล้วเขาก็นั่งในรถครับ
มาวางบนนี้
ครับ
อ๋อวางตรงนี้เลย
เขาก็เขาก็นั่งในรถ
อืม
เป็นรางครับเป็นรางไม้เลย
พ่อตู้เย็นเหมือนเราไหม
เอาแล้วตรงนี้ไม่ปิดเหรอ
เขาไม่ให้ปิดครับ
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยนี่ตู้ ตู้เย็นเหมือนเราไหมเนี่ย
เหมือนกัน เอาไม่เหมือน
อุ้ยของเขาเป็นสองช่องว่ะ
เขาใหญ่กว่า ใช่ อ๋อแต่มันก็ไม่เท่าไหร่ เขาไม่ให้ปิดเหรอ
อันนี้เขาก็สั่งมาเองเหมือนกันครับแต่ส่วนใหญ่ผมไม่เห็นแต่เขาสั่งตัวนี้นะ
เหรอ
ยี่ห้ออย่างเงี้ยนะ
ครับอย่างนี้เลยครับ
อืม
อืม
เอ๊ะไมโครเวฟเราจะไว้ไหนวะพ่อไว้อย่างนี้เหรอ
เหลือเก็บรายละเอียดเดี๋ยวต้องเอาไปให้เขาทำสีอีก
ไมโครเวฟเราไว้ไหนอะ
ก็นี่ไง
ไมโครเวฟส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ
ไม่พี่ต้องรอขึ้นห้องน้ำก่อนเดี๋ยวพี่แล้วจะบอกใช่ไหม
ใช่เพราะเพราะว่าถ้าไว้ตรงอื่นนะมันกินเนื้อที่ครับ
เพราะมันต้องฟิกห้องน้ำไง เหรอ
อืม
แล้วพี่มีแบตปะ
มี
มีแบตด้วยใช่ไหมครับ
มีนี่มีมี
เออมีแบตด้วยไงส่วนมากเขาแบตไว้ไหน
เพราะแบตแบตมันจะไว้ฝั่งนู้น ไว้ตรงนู้นครับ
เอาแล้วถังน้ำอ่ะของพี่มีห้องน้ำด้วยไง
อืม
เขาจะเอาแบตไว้ตรงนู้นถังน้ำจะอยู่ตรงนี้แล้วแต่บางคันครับบางคันก็อยู่ฝั่งนู้น
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมถังน้ำอยู่ตรงนี้อ่ะ
อยู่ตรงไหนก็ได้ครับแล้วแต่ว่าบางที่เขาเอาไว้ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงไหนก็ได้ที่เขาอยากจะจะเก็บไว้
อืม
อืมแอร์อินเวอร์เตอร์
เป็นปั๊ม
Carrier
ไม่พ่อตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้อยากให้พี่ไปเลย
ฮะ เขาแยกคอยร้อนเหรอไอแอร์
ขอคอยร้อนไว้นี่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อลืมลืมลืมนี่คอยร้อน
ต้องไปเก็บสีใหม่ คอยร้อนไว้นี่ครับ
โอ้ยงี้ต้องไปทำสีดีๆเลย
ไหนไฟร้อน
เนี่ย
อ้าวแล้วทำไมพ่อไม่ทำอย่างนี้มั้งอะ
ไม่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 มันดู
เป็นห้องน้ำ
อืมเป็นห้องน้ำดูไม่เรียบร้อย
อ๋อทำอย่างนี้เลยเหรอนี่ตัดรถเลยเนี่ย
ใช่ ตัดรถเลย
ตัดรถเลยครับ
นี่ช่างเล็กตัดเหรอ
เนี่ยผมไปจ้างเขาอีกที
เหรอ
เหรอ
ทำมาไม่เนี่ยยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลย
ลองลองเปิดดิลองเปิดโชว์
เดี๋ยวต้องให้เขาเขาไปทำอีกที
เอ๊ะแล้วงี้ลมมันจะออก มันจะออกพอไหม
พอ มันพออยู่แล้ว
ความความ
อ๋อที่เขาไว้
ไม่ได้ใช้อะไรไอ้นี่มากมาย
จริงค่ะ ความจริงเขาจะต้อง
เขาไว้ตรงนี้
น่าจะทำเป็นแผ่นแล้วอย่างนี้นะ มันจะได้กันกันน้ำด้วย
ปกปกติอะถ้าอย่างคันนู้นเขาตัดท้ายอะเขาก็ไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยหรอก แต่นี้มันเป็นข้างรถนะครับ
อืม
เดี๋ยวเอาไปเก็บสีอีกทีหนึ่งอันนี้เอาเอาเอามาทำอะไรเนี่ยเอามาทำก่อนแล้วก็เอาเอามาใส่แอร์ก่อน
อ๋อ เอาแล้วนั่นอะไรอ่ะ
ฝักบัว
อ๋อฝักบัว อ๋อระบบน้ำฝักบัว
ครับ
อ๋อ อ๋อฝักบัวอาบน้ำเขาจะอาบน้ำหลังรถนี่แม่
เอาอาบตรงนี้
เขาเอาไว้ขายของอะไปเที่ยวเลยครับ
ไปที่ไหนก็ขาย
อ่า
ขายของด้วยเที่ยวด้วยอืม
ก็ยืนอาบน้ำนี้เลย โอ
เอาไว้ล้างอะไรอย่างเงี้ยแหละเอาไว้ล้างไอ้นี่
้
อืม
ถ้ามันเป็นก๊อกมันเปลืองเนื้อที่ครับเป็นซิงค์
มันมีกล้องหลังด้วย
แสดงว่าถังน้ำเขาไว้ตรงนี้
เขาให้ติดให้ครับ ถ้าน้ำเอาไว้นี่ครับ เอาไว้ตรงนี้เลย
อ๋อ
ไหนถังน้ำกี่ลิตรอ่ะ
ของเขาเขาใช้ถังเล็กครับ
อ๋อถังเล็กที่ซื้อมานะเหรอ
ครับ เขาน่าจะใช้สองถังนะครับแต่ปกติ คนอื่นเขาใช้ถังใหญ่
เขาเอาคอมไว้ตรงนั้นได้เพราะว่าเขาไม่มีห้องน้ำไงพ่อ